ช็อกวงการเพลงคู่รักนักร้องลูกทุ่งน้ำตาแตกเลิกกันแล้ว เชื่อว่าคอเพลงต้องหลงเสน่ห์มีนตรา อินทิรา นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งที่นอกจากจะสวยและเสียงดีแล้ว เธอคนนี้เรียกได้ว่าพิสูจน์ตัวเองให้หลายคน ได้เห็นว่าเธอเป็นศิลปินคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดแข่งขันเวทีต่างๆ จนได้รับรางวัลมามากมาย ซึ่งเธอก็มีคู่จิ้นอย่างหนุ่มมาดทะเล้นเสียงดี อย่างเน็ค นฤพลจนในที่สุด ก็กลายเป็นคู่จริง มีแฟนคลับชูป้ายไฟชื่นชอบทั้งคู่ มีนตราและเน็กเป็นจำนวนมาก แต่อยู่ๆก็ทำเอาหลายคนช็อกเมื่อทั้งคู่นั้น ขอยุติความสัมพันธ์ลง ซึ่งทางด้านมีนตราออกมาเปิดใจ หลังถูกกระแสถล่ม พร้อมเล่าด้วยคราบน้ำตา ยันเป็นเหตุผลของคนสองคน แน่นอนว่ามีแฟนคลับอีกด้าน ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่เช่นเดียวกัน